ข้างหลังเรา
เกาะลอย
เกาะลอยอยู่
ในทะเล
เกาะลอยคือ
หัวใจของศรีราชา
ข้างหน้าคือ
ทะเล
ข้างหลังคือ
ชุนฮะเฮงติ่มซำ-อาหารเช้าชั้นยอด
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
หนึ่งในปัจจัยสี่ของมนุษย์ ที่ดำรงชีพอยู่ได้ก็คืออาหาร วันนี้เราพามา ร้านอาหาร เช้านะฮะเป็นอาหารเช้าเป็นอาหารติ่มซำที่ถือว่า ดีที่สุด ร้านหนึ่งของอำเภอศรีราชา เทศบาลตำบลศรีราชา นะครับของจังหวัดชลบุรีนะครับดูอาหารที่อยู่บนนี้นะฮะติ่มซำรูปร่างน่ากินทั้งนั้นเลยแล้ว ข้างขวาผมเนี่ยคือคุณชุนนะฮะ
ครับ
คุณชุนเลยก็ตั้งร้านนี้ว่าร้าน
ชุนฮะเฮงครับ
ชุนฮะเฮง ทีนี้คุณชุนบอกว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะได้ อะไรฮะมาจากฮ่องกงแนวคิดอะไรต่างๆ
ครับก่อนเปิดร้านเนี่ยนะฮะผมได้เป็นคนที่ชอบทำอาหารอยู่แล้วนะครับและอีกอย่างหนึ่งคือเราได้เชฟมาเป็นคุณหลิวเป็นเชฟคนจีนฮ่องกงได้มาฝึก ให้กับผมฝึกให้กับทีมงานซึ่งมาปักหลักกันอยู่ที่นี่ประมาณ3 เดือนก่อนที่จะเปิดร้านนะครับ
โอ้
เราจะมีโรงครัวที่ทำอาหารจะห่างจากร้านนี่ประมาณสักกิโล2 กิโล
อ๋อ
เพื่อที่จะผลิตอาหารทั้งหมดเลยอยู่ที่นี่และสูตรก็เป็นสูตรของฮ่องกงครับไม่ว่าจะเป็นโจ๊กฮ่องกงนะครับเป็นปลาท่องโกนะครับเป็นปลาท่องโกที่ตุนครับ
อืม นี่นะใช่ไหม ดูน่ากินมากเลยโจ๊กฮ่องกง
โจ๊กนี่เราจะมีโจ๊กหมูกุ้งโจ๊กหมูโจ๊กไข่เยี่ยวม้าและที่สำคัญคือเป็นโจ๊กปูนะฮะโดยเฉพาะเราใช้ปูแกะสดๆเลยมาจากบางพระบ้านเราเนี่ย
อืม อือฮึ อ่า โอ้ใกล้ทะเล เนาะ ครับ
อีกตัวหนึ่งที่อยากแนะนำที่คนไทยรู้จักดีคือเรียกว่าขนมผักกาดแต่
อ๋อ
อาหารจริงก็คือไฉเถากล้วย ครับ
ใช้เถากล้วย
ครับไฉเถากล้วยไฉเถากล้วยเนี่ยนะครับเราก็ทำคล้ายๆขนมผักกาดแต่ว่าเรามาชุบแป้งกรอบและ
อ่า
ราดด้วยซอส XO ครับ
โอ
ครับตัวนี้จะเป็นตั้วที่ชูโรงของที่ร้านอีกตัวหนึ่งครับที่ขึ้นชื่อนะฮะที่คนมาก็จะสั่ง
ครับ พวก เครื่องปรุงเนี่ยมาจากฮ่องกงหมดเลยไงฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอย่างนี้เป็นชิโชชิโชนี่เป็นชิโชจีนนะฮะ
โอ้
ซึ่งรสมันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดเหมือนแบบบ้านเราไหมออกนวลๆนิดหนึ่ง
อ่า
นะครับแล้วก็แต่นี่เป็นส้มเจียงส้มเจียงนี่ก็คือเป็นส้มทางใต้นะเป็นน้ำพริกทางใต้
อ่า ส้มอะไรนะ
ส้มเจียง
ส้มเจียง
ครับ
อ่า
ครับเป็นน้ำพริกทางใต้เราเนี่ยฮะแล้วก็ผสมผสานกัน
แต่ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือ
คืออีกตัวหนึ่งก็คือคล้ายๆกับว่าเราอยู่ที่ศรีราชาเนี่ยนะครับพอคนศรีราชาเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมศรีราชามันจะมีของที่ดังที่สุดอยู่อย่างหนึ่งคือซอสพริก
อ่า
ผมเลยต้องมีซอสพริกไว้ให้กับลูกค้าด้วย
โรงงานผลิตก็อยู่ที่นี่
ค้าอยู่ที่นี่หมดเลยฮะเพราะว่าเป็นต้นตำรับเพราะว่าเดินมาที่นี่ก็กินซอสพริกศรีราชาด้วยครับ
อ่า แล้วมันดังไปทั่วโลกนะ
ครับใช่ครับดังไปทั่วโลกเลย
นี่ วันหลังจะไปเจาะนะครับว่า
ครับ
ซอสพริกศรีราชาทำตรงไหนยังไงเนาะ
ครับ
ทีนี้ ราคาเป็นไงฮะราคาของ
ราคาก็ 30 บาทเนี่ยฮะไม่แพงฮะอย่างละ30 บาทอย่างละ 30 บาท
อืมอืม เนาะ
ครับจะมีที่แพงหน่อยก็เป็นถ้าเป็นโจ๊กปูเพราะปูมีราคาสูงแล้วก็อาจจะเพิ่มมานิดๆหน่อยๆแต่เราใส่ปูแบบจุกๆเลยฮะ
อ่า อ่า
ใส่ปูแบบจุกๆเลยคือไม่ได้อะไรมากคือเดี๋ยวว่าให้ลูกค้าเข้ามาทานแล้วบอกว่าเอ้ยมีความประทับใจกลับไปว่าในราคาที่จับต้องได้
อ่าอ่า อืม
ครับ
นะ
ครับ
อันนี้ อะไรนะฮะขนมจีบ
นี่เป็นโจ๊กโจ๊กน้ำจีบกุ้งฮะ
ขนมจีบกุ้ง
จีบกุ้งแล้วก็มีหมูกุ้ง
อันนี้
ต่างๆนะนี่ปูหมูปูฮะอันนี้เป็นหมูปู
อ๋อ
ซึ่งทุกอย่างเนี่ยเราทำเองหมดเลยนะครับ
อืมอืม
ตอนเช้าเช้าเช้ามืดเนี่ยน้องๆทีมงานเราจะเป็นคนปั้นเพราะเราจะไม่ทำทิ้งไว้ค้างคืนแล้ว
อ่า
มันจะไม่อร่อยฮะเราจะปั้นเสร็จแล้วแบบเข้าตู้ชิลไว้ให้ได้อุณหภูมิที่มันเหมาะสมนะฮะแล้วก็ลูกค้าไปเลือกกันแล้วก็หยิบมาแล้วก็มาวางไว้นี่นะ
อ่า อืม อ่า อันนี้ซาลาเปา
ซาลาเปาถ้ามีหลากหลายครับเป็นซาลาเปาไส้หมูแดงนะครับ
เดี๋ยวผมขอดูนิดนะ อ๋อ
ซาลาเปาไส้ครีมไส้หมูสับเนี่ยฮะ
แต่นี่ไส้อะไร
นี่จะเป็นไส้หมูแดงฮะ
อ้าว
อ๋อนี่เป็นหมูสับครับ
หมูสับนะฮะ
ครับเดี๋ยวผมไม่แน่ใจว่าน้องเอาไส้หมูแดงมาให้ป่ะ
อันนั้นเหมือนกันเนาะ
นะคล้ายๆกันครับ
โอเค
ครับ
แล้วนุ่นอะไรฮะ
อันนี้เป็นเต้าหู
อ๋อ้
ทอดแต่ว่าข้างในเป็นไส้กุ้งครับ
โอ้โอ้โอ้
ไส้กุ้งฮะกุ้งที่นี่เราใช้กรรมวิธีคือกว่าจะมาเป็นกุ้งของเราเนี่ยผมต้องไปผ่านน้ำใช้เวลาประมาณ
โอ้
2-3 ชั่วโมง
โอ้
เพื่อที่จะให้กุ้งเนี่ยมีความหนึบและก็เด้ง
อ๋อ
อันนี้เป็นกรรมวิธีของเราครับฮะ
อ๋ออ๋อ นะคือเราทำร้านอาหารเนี่ยอาหารมันก็มีทั่วไทยทั่วโลกมีเหมือนกันหมดนะแต่เราต้องมีความแตกต่างตรงนี้
ครับ ครับเราใส่ใจมากครับเรื่องนี้ครับเราใส่ใจเพื่อว่าให้คุณภาพอาหารที่ความอันดับแรกคือต้องสะอาดและอร่อย
อ่าอ่า อืม
สะอาดครัวเรานี่สะอาดมากครับ
อ่าฮะ
ฮะครัวเป็นครัวที่เนียบเลยแล้วต้องสะอาดฮะ
อ่า ทีนี้10กว่าวันที่ผ่านมาการตอบรับของ นักชิม
ตอบรับดีมากครับ
เลย
ที่ผมว่าตอบรับดีมากคือมีคนเข้าตลอดเวลาและที่สำคัญก็คือ10 กว่าวันเนี่ยมีบางครั้งลูกค้าที่หน้าเดิมๆมาถึง 4-5 ครั้ง
โอ้
คือพอมาซ้ำมาซ้ำมาซ้ำเราก็เข้าใจแล้วว่าเออ ต้อง
อืม
ต้องติดใจต้องชอบ
ใช่ไหม
ถ้าไม่ชอบเขาจะมาแค่ครั้งเดียว
ครับ
นะ
ติดใจอันดับแรกเราต้องบอกว่าอาหารแล้วก็รสชาติของอาหารติดใจอันดับสองก็คือตัวร้านนะบรรยากาศในร้านเนี่ยมันดูโล่งโปร่งสบายแล้วนั่งดีแอร์เย็นๆติดใจอันดับสามก็คือธรรมชาติ
ครับ เนี่ย
มันหาไม่ได้แล้วนะครับเกาะลอยนะฮะเกาะลอยมีที่เดียวในประเทศไทยนะ
ครับ ครับ
<laughs> แล้วนั่งตรงนี้มองเกาะลอยมองวัดเกาะลอยมองท่าเรือที่จะไปเกาะสีชัง
ครับ
แล้วก็มีสวนสาธารณะ
ครับ
มีทะเลน้ำสีคราม
ใช่สีสวยๆครับน้ำสะอาดสวยครับ
เนาะ เนี่ย นี่คือเหมือนว่าอะไรล่ะ ฟ้าประทานมาให้เรา
ครับ
เนาะ
ครับความสะอาดเนี่ยต้องยกความดีให้ผู้บริหาร เมืองด้วยฮะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ใส่ใจมากดังนั้นพื้นที่จะไม่สะอาดแบบนี้
เนาะ
ครับ
โอ้
สำคัญมากเลยครับตรงนี้เพราะมีการเก็บขยะมีการดูแลอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
ครับ สำคัญก็คือการได้ buddy หรือว่าหุ้นส่วนนะครับหุ้นส่วนทางธุรกิจที่ไปด้วยกันได้คุณชุนนี่ก็ทำงานทั้งสื่อมวลชนด้วยเนาะ
ครับ
ทำงานทั้งท่าเรือด้วยแล้ว
เกษียณแล้ว
เกษียณแล้วนะ
<laughs> เกษียณมา3 ปีแล้วครับ
<laughs> แล้วมาได้ buddy ดีนะ buddy ก็คือเพื่อนผมนี่แหละทำงานนี่
ครับ
buddy มามือมา
เอานี่จับมือกันนะ
เนี่ยครับ นะ
พี่น้องนี่น่ารักมากรู้จักกันมา30 กว่าปี
<laughs> เพราะฉะนั้นดีแต่ดีนะครับมาเจอกันมันก็เลย double ดี
ครับ
นะครับเราก็ต้องขออวยชัยให้พรนะครับให้ร้านชุนฮะเฮง
ครับ
ชุนคือชื่อ
ชื่อครับ
ฮะ
ครับเป็นหลักฐานที่ดีเป็นเสาหลักเสาหลักอะไรเงี้ยครับ
โอ้เนาะ เฮงก็รู้แล้วเฮง
เฮงก็เฮงก็เฮงเลยฮะเฮงดีๆนะ ครับ
<laughs> ผมก็เลยตั้งใจว่า ทุกเช้าอ่ะผมจะขับรถจากกรุงเทพมากินที่เนี่ย
<laughs> ยินดีเลยครับ
<laughs> ครึ่งวันเช้าไม่ต้องทำงาน <laughs> แล้วเที่ยงกลับ <laughs> นะครับฝากบอกพี่น้องนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับถ้าท่านผ่านมาที่เกาะลอยผ่านมาที่ศรีราชาผ่านมาที่ชลบุรีนะครับเชื้อเชิญเลยนะครับว่านี่คือร้านอาหารที่อยู่ในระดับพรีเมียมเป็นอาหารเช้าซึ่งน่ารับประทานมาก แล้วก็แป๊บเดียวนะคือขับรถไปจากกรุงเทพเมื่อกี้ มาถึงเนี่ยหัวหายท้ายหาย <laughs> จิ้มไปหลายอันปาท่องโก๋เขายาวขนาดนี้เลยนะครับ
ตัวนี้ขายดีมากครับเป็นปาท่องโก๋ฮ่องกงครับ
โอ้นะนี่เรามาเห็นตอนที่มันนั่นไปแล้ว <laughs> นี่คือของดีนะครับหนึ่งใน ปัจจัยสี่ของมนุษย์ซ่อนใส่อยู่ที่ตัวอำเภอศรีราชาตรงข้ามเกาะลอยถนนเจิมจอมพล ผมบอกว่ามาแล้วมผว
ครับ
แปลว่าอะไรนะฮะ
มผว ไม่ผิดหวังครับ
ไม่ <laughs> นะจะบอกให้
ครับอาหารที่คนทานเยอะมากเลยทางนี้ก็คือ ไฉเฉาก๊วย ก็เหมือนขนมผักกาดบ้านเรานะฮะแต่ว่าตัวนี้เรา มาทำเป็นขนมผักกาดแล้วก็มา ชุบด้วยแป้งกรอบนะครับเราราดด้วยซอส XO ซอส XO ก็เป็นสูตรพิเศษของทางร้านนะครับซึ่งเชฟเนี่ยได้มาสอนไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็น ฟองเต้าหู้ไส้กุ้งครับ อันนี้เป็น แป้งข้าวเหนียวนะและไส้ครีมลาวานะครับนี่ก็เป็นปาท่องโก๋ ตัวนี้เป็นไส้หมูสับครับ
อย่างที่ว่าเป็นครีมลาวาลองจับบิให้ดูหน่อยฮะ
จับดีด้วย
เดี๋ยวรอกล้องนิดนะฮะ นี่
เนี่ยครับ
นี่
นี่เลย
นี่ลาวาไหล
ครับ
<laughs> อืม
ไส้เราหอมอร่อยครับ
เนาะเราว่า มองเนาะ
อืมอร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ส่วนพวกนี้ก็คือเป็นติ่มซำหน้าต่างๆฮะ ติ่มซำหน้าต่างๆซึ่ง มีหน้า เต้าหู้ไข่หน้าเห็ดทัฟเฟิล หรือว่าหน้าไข่นกกระทาครับ อันนี้ก็จะเป็นฮะเก๋าครับ นี่เป็นเสี่ยวหลงเปา แต่อันนี้ที่อยากจะแนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือ แตงญี่ปุ่นราดด้วยซอส XO ฮะตัวนี้เป็น signature ของร้านอีกตัวหนึ่งก็มีคนสั่งได้บางทีทาน หลายๆอย่างไปแล้วมันจะเลี่ยนนะฮะก็มาทานตัวนี้มีการตัดเลี่ยนมาจะอร่อยมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นจีบหมูกุ้งครับแล้วก็ราดด้วยไข่กุ้งไป นี่ก็เป็นฮะเก๋าซึ่งเป็นหน้าไข่เยี่ยวม้าอะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นจีบปูนะครับ ครับตัวนี้ก็คือปาท่องโก๋เป็นสูตรฮ่องกงครับตัวยาวฮ่องกงจะเป็นกินปาท่องโก๋นี้
เกือบสองคืบ
ซึ่งเป็นสูตรพิเศษที่ทางร้านได้ทำมานะครับความกรอบริมกรอบนอกนุ่มในนะครับ
อืม
เดี๋ยวพี่คำรณลองชิมดูได้เลยนะครับว่า
ได้ มันมีหัวมีหางไหมไปตั้งหัว
ครับ ตัวนี้จริงๆเรามีหลักๆเลยก็จิ้มเหมือนนมสดฮะแต่ถ้าใครชอบที่เป็น
อืม อื
appetizer
ม
ตัวนี้ก็คือจะมี
ครับ
เป็นสังขยาชาไทย
อ่า
แล้วก็สังขยาเนี่ยใช่ครับ
หัวอยู่ตรงนี้ฮะหัว หางอยู่นี่ แล้วตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
<laughs> บอกไม่ได้เลยครับตัวนี้ครับอร่อยมากครับตัวนี้
เอามานี่
อาจิ้มจิ้ม
ยกหน่อย
ครับลองจิ้มดูนะครับ
จิ้มชาไทยค่ะ
จุ๊บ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 อ่ะ
จุ๊บจุ๊บ
ชาไทย
อ่าชาไทยอร่อย
อืม
ลองนี่ง่ายสังขยา
อืม
ฮะนุ่มนะครับ
อืม
ลองสังขยา
อืม อืมอ่ะ
อ่าได้ค่ะ
อืมอืม คือที่นี่นะฮะท่านมาเนี่ยไม่ใช่ว่ามาดูตามเมนูท่านมาดูของจริง อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เลือกเอาเลย
เลือกเอาครับ
นะ
ฮะ
ชอบแบบไหนยังไง จิ้มเลยเอาตามใจชอบ
ครับเราขายราคาไม่แพงฮะทุกอย่าง30 บาท
อ่า
นะมีมันโถเนี่ยเราขายถูกที่สุด ครับเพราะว่าเป็นทำมันราคา เป็นแป้งเราเลยทำสุกเนี่ยฮะแล้วก็จะมีพวกหลาย ๆ อย่างให้ลูกค้าเลือกนะครับเป็นเลือกเปิดมาเอาถาดมาวางใส่วางใส่วางใส่แล้วเลือกออกครับเป็นอย่างนี้ครับ ครับอันนี้ก็จะมีซาลาเปานะครับซาลาเปาชาเขียวลาวา นะครับขนมจีบกุ้งหมูกุ้งนะครับแล้วก็จะเป็นพวก ไอ้ไว้เป็นพวกบล็อกเกอรี่เป็นติ่มซำครับพวกนี้เป็นติ่มซำให้เลือกมีสารพัดเลยฮะว่าจะใส่รสชาติแบบไหนครับ
หยิบมาแล้วนะ
ครับอันนี้ก็คือ
ดูแล้วไม่พอใจยัด
อย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น
ไปเลือกอย่างอื่นได้เลย
ครับ
เออ
ด้านนี้ก็จะเป็นพวกกลุ่มติ่มซำครับ อันนี้จะเป็นฮะเก๋านะฮะตัวนี้จะเป็นฮะเก๋า ครับนี่เราซีลเราทำเมื่อเช้านี้ฮะแล้วก็ทำมาซีลไว้นะครับถ้าทำทิ้งไว้ค้างคืนก็จะกระด้างและไม่อร่อยแล้วครับตอนนี้เราก็ทำใหม่ๆสดๆทุกวันครับ นี่ครับกัน ครับอันนี้ก็เป็นหลายอย่างให้เลือก
ตรงนี้เห็นเนี่ยนี่ไง
ชุดนี้เป็นชุดนึ่งทั้งหมดเลยฮะเป็นชุดนึ่ง
นี่ไงกำลังควันโฉโฉเขียวเนี่ยคุณไปเปิดดู
ครับ ฮะ นี่เป็นชุดนึ่งหมดเลย
ให้น้องเปิด
ครับ
เนี่ยนะ
เปิดเราเปิดลองเปิดดูซิ
นั่นเห็นไหมเห็นไหมสดใหม่ทุกวัน
ครับ ครับสดใหม่ทุกวันเลยครับ
อ่า
แล้วแม้กระทั่งพรุ่งนี้เราก็ทำใหม่หมดนะฮะต้องทำ
อืมอืม
ที่เครื่องปรุงที่ใส่เข้าไปครับ
อืมเนื้อมันอะไรฮะ
อันนี้เป็นน้ำมันตัวนี้เป็น ไอตัว
ราด
เดี๋ยวกันผม เม็ดไอ้นั่นน่ะ
เม็ด
เต้าซี่ครับโทษ
อ่าครับครับ
<laughs> เป็นเต้าซี่ ครับ ไว้ใส่สำหรับขาไก่เต้าซี่
อ๋อ นี่
ส่วนด้านนี้ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น ทำโจ๊กปูเราเอาปูมานึ่งสักนิดนึงก่อนให้มันสดให้มันสุก
อ๋อ โคดปูเนี่ยกำลังแบบควันโฉเลยนะทีนี้ปูมันแพงหน่อยนะวัตถุดิบอะนะ
ครับ ครับฮะ แพงครับใช่ครับ
ก็ต้องราคาอัพมาหน่อย
ราคาเพิ่มอีกนิดนึงไข่กระทะเราก็ทำที่นี่หมดครับนี่คือชุด
อ่า อ๋อ
พวกต้ม
อะ
พวกผัดทอดอะไรเงี้ย
อะไรฮะกระทะเมื่อกี้
ไข่กระทะฮะ
อ๋อแบบอีสานน่ะนะเขามีด้วยเหรอ
ใช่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 มีครับมีหมดเลยครับ
อ๋อเนาะ
ครับ และด้านนี้ก็เป็นกลุ่มที่ทอดฮะปลาท่องโกะแล้วก็ทอดแต่ตรงนี้ครับ
อืม อ๋อ
ครับ ส่วนพวกสังขยาพวกนี้เราก็ทำเอาไว้เพื่อให้
<laughs> อ่าอ่าอ่า
คงคุณภาพให้มันดีอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับ ครับ อืม
นี่ฮะเราทำมาจากที่ตึกที่ครัวของเราครัวกลางนะครับ
อ่า อันนี้ก็30 บาท
ครับ
อืม
อันนี้ สามคุณปลาท่องโกะเท่าไหร่ผมจำไม่ได้
<laughs>
อ๋อ40 บาทครับ
40นะฮะอ่าอ่าครั้งละ20อ๋อเดี๋ยวเขาจะปั้นให้ดูแล้ว
นั่นนี่ นี่ครับนะ
ลองปั้นให้ดูหน่อย
ก่อนจะมาเป็นวันนี้นะพี่
ครับ
ทำทิ้ง
ใช่ไหม
ไปเยอะมาก
เพราะอาหารเป็นเรื่องที่มันยุ่งอะนะมันยุ่งนะ
ครับ ก่อนจะเปิดนี่นะ
เราต้องใส่ใจ
ศูนย์สงเคราะห์เด็กพัทยาเนี่ยเด็กๆเนี่ยได้กินซาลาเปาผมวันละ200
อืม
ลูก
<laughs>
ผมทำแล้วดีไหมถ้าจะไม่แจก
ไม่พอใจใช่ไหมเอากินไปกินไป
เอา ไปให้น้องกินให้น้องๆกินน้องชอบมากเลย
จน อ่า
ครับน้องชอบเพราะว่าได้กิน
<laughs> เออ
เด็กเขามีอยู่ 200-300 คนเด็กที่ได้โอกาส
ศูนย์สงเคราะห์เด็กที่พัทยาเลยครับ
ครับใช่ครับ
โอ้ส่งมานู่นเลย
ผมส่งไปต่อ
โอ้ครับ
เราทำบุญที่นั่นประจำ
โอ้ครับครับ
ฮะ แล้วน้องๆก็โอ้ชอบว่าพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วนะ
<laughs> ได้ฟาดกัน
ครับ
เออ
นี่ครับก็คือปาท่องโก๋ที่ทำ
อืมอืมอืม อืม
ผมบอกว่าหนึ่งเดียวในศรีราชาเลยครับ
เนาะ
อาจจะหนึ่งเดียวในชลบุรีด้วย
นั่น
ที่มีแบบนี้ ครับ
โอ้นี้พอไปทอดมันพองเลยนะ
ครับนี่ทอด้
โอ ย เออ
ครับอันนี้ก็เป็นขาไก่ อบเต้าซี่ครับฮะเราใช้ซอสเต้าซี่ที่เราดูเมื่อสักครู่เนี่ยแต่ตัวนี้
อ่า
ซึ่งกรรมวิธีก็มีความหลากหลายนะฮะตอนนี้ร้อนๆเลยนะครับตอนนี้ร้อนๆเลยอร่อยมากครับ
โอ้ย
ฮะอันนี้ก็จะเป็นพวกติ่มซำนะอยู่ในกลุ่มติ่มซำครับ อีกตัวหนึ่งที่ภูมิใจเสนอเหมือนกันนะฮะก็คือก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวหลอดตัวนี้นะครับเราก็ทำเป็น เอาแป้งมาแล้วแต่ว่าไส้เราสูตรพิเศษของเรามี ทั้งเห็ด มีเห็ดนะครับแล้วก็มีพวกหน่อไม้ นะครับแล้วก็มีหมูแดงอยู่ในนี้ครับแต่ว่าที่สำคัญคือซอสที่ราดเนี่ยนะครับเป็นซอสพิเศษ
รสพิเศษ
ครับอันนี้ก็จะเป็น ขนมจีบหมูกุ้งฮะอันนี้จีบกุ้งร้อนๆเลยนะฮะตอนนี้ ครับ
ตกลงเราทำกี่อย่างเนี่ยใน
หลายคือแล้วแต่จะสร้างสรรค์เมนูแต่ละวันว่าวันนี้มีวัตถุดิบตัวนี้ก็ทำไป
อืม อ๋อ
ครับ
ร้อน
นี่เป็นซาลาเปาไส้ครีม
ไส้ครีม
นี่
ชัวร์
เนี่ย ยังมีฟันอยู่นิดๆนะครับ ชิมไหมครับ
อ่า ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธเลยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
อืม
เป็นไงครับรสชาติ
อืม
นี่กลุ่มติ่มซำนะ อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่ง
อืม
นี่น่าจะเป็นหมูแดงครับ
ไส้หมูแดง
ใช่หมูแดงครับขออนุญาต
ผมว่า
นี่ครับ
ยังจริง
หมูแดงของเราเนี่ยไม่ใช่เป็นหมูแดงที่สับนะ มันจะมี texture มันก็คือเป็นหมูเป็นชิ้นๆเล็กๆนะเป็นชิ้นๆนะครับตัวนี้ อันนี้แล้วก็ หมักด้วยซอสนะครับแล้วก็ไปย่าง ครับแล้วก็มีน้ำราดที่มัน ตามสูตรของฮ่องกงเลยครับ
ๆยอด
ตัวนี้ผมก็อยากจะให้
อืม
พี่ชิมอีกเหมือนกัน
<laughs> กินจนอิ่มแล้ว
นะ
<laughs> ไม่ต้องกิน
นี่ครับ
โอเคเอาชนกันหน่อย
โอเคครับขอบคุณครับ
ชัวร์
เดี๋ยวเมานะ
อร่อยไหมครับ
อืม
นี่กลุ่มก็เป็นไส้ครีมเหมือนกัน นี่เป็นฮะเก๋าครับ
อะไรนะฮะ
ฮะเก๋ากุ้งครับ
อืม ฮะเก๋า
เด้งๆเลยฮะกุ้งที่นี่เด้งดึบๆเลยครับ
โอ้ ฮะอ๋อนี่น้ำจิ้ม
กระจุ่มนี้ครับ
โอเค มันจะลงอีก
กุ้งที่นี่เด้งครับ
อืม อืม
เนี่ยอาหารเราก็ประมาณนี้ครับซึ่งมีความหลากหลายซึ่งแต่ละวันเนี่ยบางวันอาจวัตถุดิบไม่มีบางตัวเราก็ไม่ใช้ก็ไปใช้อย่างอื่นมาแทนครับเราจะสลับเปลี่ยนไปครับตอนนี้
อืม อืม ได้
เอาตามสภาวะที่มีวัตถุดิบ
ชุนฮะเฮงต้องเจ๋งแน่พี่ป้านาแม่ต้องมากินกัน ติ่มซำรสชาติเฉิดฉันอาหารเช้าคือสวรรค์ของศรีราชา ทุกเช้าต้องมาที่ชุนฮะเฮ
ชุนฮะเฮง
งดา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 
ดาดาดา
ดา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 
ดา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 
ดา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 
ดา
ขอให้ชุนฮะเฮงจงเจริญ
เจริญ
จง
เจริญ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง